เอียงมาทางนี้เลยนะ หมูสับ หมูสับครับ <laughs> กระดกกระเดกกระดกกระเดกแล้ว กระดกกระเดกแล้วกำลังจะร่วง <laughs> กระดกกระเดกแล้วกำลังจะร่วงเนี่ย หืม ดูที่ แม่ลูก โอ้เด็กๆออกมาแล้ว โอ้ เห่าหอน นี่นะแกกล้ามไม่เห็นอ่ะ เห็นนะร้องใหญ่ หมูสับ อ่า หมูสับ อ่า เอาหมูสับ เอ้ย เอาหมูสับ เดี๋ยวเลย จะบีบไปทางโน้นทำไมอ่ะ มาทางนี้สิ <laughs> ดูดูดูมัน ดูมันดูมันเอาหมูสับ ไปแล้ว อาหารตูดไปเออเอาไปไปไป สั่ง กาก้านั่งบนตักค่ะ ก้าชอบนั่งบนตักค่ะ ต้องเอามือหนีนะไม่งั้นจะจะให้เกาอยู่นั่นแหละ ก้านั่งบนตักค่ะ เนี่ยก้าชอบนั่งบนตัก ชอบนั่งบนตัก เนี่ยขาน้อยๆอยู่เนี่ยขาน้อยๆนะ อันนี้ขาน้อยๆใช่ไหม ขาไข่มาน้อยๆนี่ ขาน้อยๆสองอันนี่ ขาน้อยๆสองอันนี่ อ้าว อ้าว ขาน้อยๆสองอันเนี่ย อืม เออนั่งดีๆค่ะเออขยับมา ขยับเองลูกขยับเองเลยค่ะ ขยับเองเลยลูก หืม กาก้า ก้าครับ